สวัสดีครับ วันนี้ก็มาแนะนำเรื่องการวิ่งช้านะครับ เพราะว่า มันก็มีคนที่บอกว่าผมขายาว ผมก็เลยวิ่งแบบเคนยาได้ อันนี้ก็คือมาทำให้ดูนะครับว่า เวลาวิ่งช้าเราก็ยังใช้เทคนิคเดิมนะครับ ด้วยการผลักตัวนะ ให้ดูช้าๆนะฮะอันนี้ speed 7นะฮะก็ pace ต่ำๆก็คือ 8 3 4 เนาะโดยประมาณ ก็ไม่ได้เร็วมากนะฮะอันนี้คิดว่าทุกคนคงวิ่งกันได้นะครับ ให้ดูภาพช้านะก็จะเห็นว่าผม ลากเท้ามาวางเฉยๆ วางแล้วก็ถีบออกไปข้างหลังนะฮะ ดูจากปลายเท้าเห็นไหมคือเหมือนบางคนบอกว่ามันคือการหงายส้นเท้าก็ได้เหมือนกันนะมันก็คือการผลัก ด้วยการงัดเข้าไปข้างหน้า ง่ายๆครับเบาๆ สังเกตเท้านะฮะ ให้ดูเท้าผมเนี่ย อันนี้ถอดรองเท้าวิ่งให้ดู จะได้เห็นชัดๆว่า มันแทบจะไม่ลอยเท่าไหร่ เห็นไหมมันเฉียดพื้นมาเลยฮะ ความสูงที่ใช้อะจะอยู่ไม่เกิน5เซนนะฮะถ้าไปดูข้อมูลเนี่ยจะเห็นเลยว่าการวิ่งแบบนี้ ตัวมันจะไม่ลอย สังเกตตัวก็จะไม่ขยโยกอะไรมากมายครับมันก็จะไปแบบนิ่งๆอย่างเงี้ย ในส่วนแขนเราก็แกว่งแบบธรรมดา ดึงไปข้างหลังเนี่ยเหมือนกันดึงแล้วปล่อย ดึงแล้วปล่อย จะเห็นแขนผมก็ตกไปข้างหลังแล้วปล่อยเบาๆ คือถ้าเราวิ่งช้ามันก็ไม่จำเป็นต้องดึงเยอะนะฮะ อันนี้ผมเร่งจังหวะมาหน่อย อันนี้เป็น speed 8นะครับ ทำมือให้ดูด้วย ก็ความเร็วอยู่ที่เพจ730นะครับ ก็ยังเหมือนเดิมฮะดูสังเกตเพียงแต่ว่ามันรอบขามันเพิ่มขึ้นเห็นไหม มันเร็วขึ้นแล้วก็ถ้าดูระยะก้าว มันก็จะ ก้าวยาวกว่าเดิมหน่อย นะครับ อันนี้ จะเห็น น่าจะชัดขึ้นนะ ช้าๆยังเหมือนเดิมครับผมก็ ปล่อยเท้าไหลไปด้านหลัง ทีนี้ให้สังเกตอีกจุดหนึ่งที่ต้องทำความเข้าใจกัน สังเกตไหมเท้าผมเวลาวางลงไป เข่าผมจะงอนิดนึง เพื่อให้มันเกิดการซับแรงนะครับ ไม่เกิดแรงกระแทก ถ้าเข่าเราตึงเนี่ย มันก็จะ เกิดแรงกระแทกสูงนะครับ คือมันเหมือนค้ำอะฮะ มันก็จะไม่มีแรงยืดหยุ่นที่จะมารับแรงที่กระแทกลงนะครับ และอีกจุดสังเกตหนึ่ง ตอนที่ผมทำคลิปวิ่งบอลลูให้ดูครับว่าวิ่งเร็วเนี่ย จะสังเกตข้อพับเข่า นะฮะตรงข้อพับนะฮะตอนยืดไปด้านหลัง อันนี้จะยืดไม่สุดเห็นไหมมันยังงออยู่หน่อย เพราะว่าถ้าเราวิ่งช้าเนี่ยไม่มีความจำเป็นที่ต้องใช้ ให้มันตึงขนาดนั้น ถ้าตึงขนาดนั้นมันจะแรง ค่อนข้างแรงแรงเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ผมก็จะสงวนไว้ว่า ไม่ควรจะตึงเกินไปนะครับ นะทีนี้ เดี๋ยวมาดูความเร็วถัดไป อันนี้ผมก็เริ่มปรับขึ้น ไปที่ speed 9นะ มันเป็น speed 9นะครับ pace 640นะ นี่คือ pace 6ก็ยังเหมือนเดิมครับดูให้ดูทรงการวิ่งรวมๆมันก็ยังเหมือนเดิม แม้ความเร็วจะเปลี่ยนเท่าไหร่ เราก็ยังคงใช้หลักการเดิมคือวางเท้า แล้วก็ผลักตัวเองไปข้างหน้านะครับ มันก็จะลอยต่ำๆดูสังเกตเท้าผมแทบจะไม่ลอยเลยเห็นไหมดูมันเลียดพื้นตลอด อาจจะไม่สวยงามบางคนบอกโอ้ตัวลอยจะสวยมันก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่า คือแต่ถ้ามองอีกแง่มุมหนึ่งคือถ้าเกิดเราถีบแรงขึ้น ตัวมันก็จะลอยมากขึ้น นะครับลอยมากขึ้นก้าวยาวมากขึ้น แต่มันก็จะเปลืองแรงแต่ถ้าเป็นแบบนี้รอบขาเนี่ย ถ้าดูตรงนี้จะไม่ต่ำกว่า180แล้วเพราะเราก้าวค่อนข้างไว นะฮะ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเสริมคือว่าถ้าเราถอดรองเท้า เนี่ยครับอย่างผมถอดรองเท้าเนี่ย เราจะใช้ข้อเท้าได้ง่ายขึ้น คือมันไม่ถูกรัดด้วยรองเท้านะครับมันจะมีความเร็วในการทำรอบได้ดีกว่าค่อนข้างเยอะเลย นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ คือดันขา ดันเท้านะไปด้านหลัง เพื่อให้เกิดการ ผลักตัวเองไปข้างหน้านะครับ ก็เป็นเรื่องค่อนข้าง จริงๆมันจะบอกง่ายก็ง่ายนะแต่บางคนทำไม่ได้มันก็ยากอยู่นะครับ อันนี้ผมเร่งขึ้นไปแล้วเป็น speed 10ก็คือ pace 6กลมๆนะ pace 6กลมๆก็จะวิ่งแบบเดิมครับเห็นไหมคือถ้าเกิดดูตั้งแต่ต้นยันถึงตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันแทบไม่ต่าง เห็นไหม คือผมก็ยังยืดไม่สุดเห็นไหมผมจะใช้ยืดตรงสะโพกกับข้อเท้าที่ผลักออกไป2จุด ดูปลายเท้านะดูตรงบริเวณเท้าจะเห็นว่าคือผมเปิดข้อเท้าออกไปนะ แล้วเท้ามันก็จะกลับมาวางเองในตำแหน่งที่ควรจะเป็นนะก็ยังใช้วิธีการดันไปดันตัวไปข้างหน้า ถีบเท้าไปด้านหลังนะครับ คิดว่าคงน่าจะพอเข้าใจ นะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะ ใช้เทคนิคนี้ในการวิ่ง เหมือนกับวิ่งทางชันนะฮะเดี๋ยวผมจะปรับความเร็วขึ้นไปอีกไม่ใช่ปรับความเร็วปรับความชันเพิ่มขึ้นไป ดูว่ามันจะเป็นยังไง นะครับมันจะช่วยอะไรเราได้ไหมลักษณะการวิ่งแบบนี้ ถ้ามันอาจจะดูไม่สวยนะฮะ แต่ด้วย concept เนี่ยพอคุณวิ่งเร็วมันจะ เข้ารูปเข้ารอยเอง ตอนนี้ผมยังอยู่ที่ pace 6แต่สิ่งที่ผมปรับคือ ให้เครื่องมันยก เห็นไหม ยกขึ้นละปื๊ด คือตอนนี้ที่หน้าจอมัน max สุดมันได้ 16% นะผมก็เอาตามนั้นนะ 16ก็16ยกขึ้นมาแล้วจืด ก็วิ่งไป <laughs> เพจ6นี่แหละเพจ6จะวิ่งชันๆเงี้ย ผมเริ่มรู้สึกว่ามันเร็วเกินไปเว้ย ไม่ไหว ขอลดหน่อยนะขออนุญาตลด ความช้าเท่าเดิมแต่ผมลด speed ไม่ไหว <laughs> จาก6มันเหนื่อยเหมือนกันมันหนืดเหมือนกันแต่ก็ลักษณะผมก็ยังวิ่งเหมือนเดิมใช้วิธีการดันตัวเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเพจ730นะ <laughs> ไม่ไหวครับเหนื่อย ลักษณะก็ยังเหมือนเดิมเห็นไหมท่าเหมือนเดิมการยกเท้านิดเดียวเหมือนเดิมนะดูปลายเท้าผมแทบจะลากพื้นละ แต่ถ้าเกิดไกลอ่ะมันจะลอยขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะฮะ ก็ที่เหลือก็ดูเพลินๆกันแล้วกันครับก็ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ที่เหลือผมก็จะปล่อยยาวๆไป ถ้าใครชอบดูก็ดูไปนะครับ ก็ส่วนบทบรรยายหรือภาคก็ ขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้ครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับหวังว่า ทุกคนจะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับวิ่งตัวไม่ลอย แล้วก็ประหยัดพลังงานไม่มีแรงกระแทกทำให้บาดเจ็บยากหน่อย ครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ